พ่อด่วนขึ้นเหรอครับ ขึ้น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 พ่อด่วนขึ้น
อ่า อ่า
<laughs>
เดินไปไวกว่า
โอ้ยเรือต้องมาทำไมตรงนี้
อืม
น้ำมันลงไวนะเนี่ย เห็นไอ้ล้อตีนตะขาบเจ้าแมคโครเล็กละ จะเท่าเท่าปีหกสองแล้วนี่
ล้างโคกหลายอันเลย
อืมเห็น
ล้างก้อนหินหลายอัน
<laughs> ถัง
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ถ้าน้ำมันลงก็เอาไปยากนะ
ครับ แต่ผมเดี๋ยวยังยังจะไม่เอาไปเราจะรีโนเวทใหม่ก่อน
ต้อง อ๋อ จะมาจัด
จะจะจะทำทำให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนั่นกว่าเดิม
ถังมันแตกไปหลายอัน
แต่ทางมันหลุดไปหลายอัน ทำตัวล็อกทำตัวอะไรให้มัน คดเคี้ยวเลี้ยวได้แล้วก็ถอดง่ายออกง่ายประกอบง่าย
อืม อืม
เอามาง่าย <laughs> เออ
มายากเพราะมันยาก
ใช่ มันยาวเกินแล้วถอดยาก
<laughs> อ๋อ
ทำสลักเหมือนไอ้รถพ่วงอ่ะ
อ่า
ถอดออกปุ๊บก็แยกชิ้นส่วนสั้นๆมาได้เลย
นี่น้ำมันต้องท่วมอีกหลายปี
อ่า พอฉุกเฉินเราก็เอามาใช้ ปัจจุบันเราก็ได้ใช้ข้ามบุงอยู่แล้ว
ครับ นี่รู้สึกว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมพ่อด่วนที่ที่ใช้ประโยชน์มากเลยนะเนี่ย <laughs>
ของจมแล้วไม่ใช้อีกเลย
อ้าว <laughs> สาธุ
นะ
เอาละ
เยอะแยะอีกแล้วยัง
อ่า นั่นคนส่งอาหาร ลูกกลมๆนั่นลอยไปนู่นละ
อ่าลอยไปอยู่แปดเหลี่ยมมาสองลูก
<laughs> นั่น
นี่ลอยไปข้างลูกนึง
ลอยไปนู่นแล้วนี่ ไอ้กองหินโผล่ละ
อ่า ลอยไปข้างอยู่ในแปดเหลี่ยมสองลูก
มหกรรมขัดล้างกัน
ตอนปีนี้แหละเสียหายกับปีหกสองเยอะ
ไอ้ ปีนี้มันขึ้นเยอะกว่าที่เราคิด
ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่น้ำมันขึ้นไม่เร็วเหมือนปีหกสองนะ
เรามีประสบการณ์แล้วด้วยเรา
แต่เราประเมิน เราประเมินเราประเมินสถานการณ์
เราก็ย้ายของได้ไวนะ แต่ว่าย้ายแล้วไม่สูง
ใช่
<laughs> เราจากปีหกสองพ้นแน่
เออ
แต่มันมากกว่าหกสอง
คิดว่าเรา เราไปคิดว่า มันจะไม่ถึงปีมันจะ
อ่าคิดว่าหกสองมันมากละ
อ่า แต่ที่ไหนได้โอ้โห
<laughs> ตอนนี้ต้องเอาปีสองหนึ่งแล้ว
อ่าทีนี้มันเป็นบทเรียนเลยนะนี่
<laughs> อ่าเข็มขัดสั้นไม่ได้เลย
เป็นบทเรียนเลยว่า อนาคตต่อไปถ้าน้ำท่วมมันก็จะต้องเอาทีเดียวจบเลย
คนป่วยก็เหมือนกันนะ แต่สะอาดดีนี่โอ้ย
อ่า
ไปอย่างไวเลย
ใช่
เราก็ว่าเอ้ยไม่เป็นไรมากนะเนี่ย
อืม
ยังตะโกนบอกแกเลยรีบกลับมาเผามันยากนะตอนนี้ เออ
แต่ที่ไม่ทรมาน
ได้กินกื้อได้กินปลา สาธุ
แต่ว่ามันไปเร็วก็ไปจับใส่สายยาง
อ่า
ไปทรมานเยอะนาน
เข้าไปเปลี่ยนร่างใหม่
เอออันนี้ไปแล้วตายเลย
<laughs>
ง่ายดีจัง
เอาดาว
ดาวสาธุดาว
สาธุ <laughs> เดี๋ยวสวนเธอน่าได้ปลูกก่อนใครนะเนี่ย
อืม
มีโต๊ะผักอะ โต๊ะผักมันสูงหน่อยเนาะได้ปลูกก่อนใคร
เหลือแค่หัวเข่าอย่างนั้นตอนนี้
อ่าเรือจะอีกวันสองวันมั้งเนี่ยเรือจะเข้าไม่ได้แล้วมั้ง
อืม เหลือแค่หัวเข่า
ก็เดินลุยน้ำเอา เออรถรถที่เรายกนี่กะว่าปีหกสองรอดประมาณนี้
ที่ไหนได้
<laughs> จมไปหลายคันเลยน้ำมันไหลเยิ้ม
นี่ก็เป็นบทเรียนเลยเยี่ยมเลย
<laughs> คิดไปเลยจะทำอะไรตอนนี้จะปลูกพงปลูกผัก
รีบไปในที่จะเป็นภาระรีบเอาออกไป
ไอ้ปลูกผักนี่นะถ้าปลูกผักบุ้งผักกระเฉดไว้ เยอะๆนะ มันก็ยังไงหน้าแม่น้ำก็ได้กินมีน้ำก็ได้กินนะ
รถลานี่ไม่ต้องไปประเมินเลยว่ามันจะท่วมเท่านั้นปีนี้เท่านั้นปีนี้
อ่าท่วมอยู่แล้ว <laughs> อ่า
เอาออกไปให้หมด หมดปลดภาระไปให้หมด จะไม่
แล้วบ้านในชุมชนนะใครจะสร้างบ้านต่อไป
จะ
<laughs> หาสร้างบ้านแบบลอยได้ ตอนนี้ก็คิดกันนะเดี๋ยวพอน้ำลงแล้วไม่คิดกันละ
ไม่คิดแล้วใจ
<laughs>
หลายทีแล้ว
เมื่อเช้าอุปชาคุยกับพ่อท่านว่า หาปนาเดี๋ยวชวนกันมา Big Cleaning กันดีกว่า
อืม
มาหา Big Cleaning Day <laughs> สมณะใครมาได้ก็มาใครมาไม่ได้ก็ออนไลน์
อืมมันจะเป็นที่เลย เมื่อวานวิเคราะห์กันนะ
ฮ่าฮะ
ว่าเอ๊ะมันมีความเห็นตรงที่ว่าเอ๊ะถ้าสมณะมาเนี่ย
เฮ้ยแล้วไม่ก็สมณะผู้เฒ่าไม่ต้องมาหรอก
เออนั่นแหละนั่นแหละเพราะว่ามันจะมาเป็นภาระ
ก็ออนไลน์มาดิ ส่วนใครอยากจะมาช่วย Big Cleaning ก็มา
เออ
ก็ไม่เห็นแปลกเลย
อ่ะ
ท่านบันเตชนะผีอะขนาดน้ำท่วมยังมาเลย
เออ
<laughs>
แต่ว่าจะมาสวมามันจะไม่อย่างนั้นที่ถ้าเราเปิดเปิดกว้างนี่มันจะสวแล้วจะมาเยอะ
โอ้ยก็ไม่ต้องมาสวอยู่ที่โน่นออนไลน์มาดีแล้ว
เออนั่นแหละ
ซูมมาได้อยู่แล้ว
มันต้อง
ใครแข็งแรงใคร สุขภาพดีจะมา Big Cleaning ก็พาญาติโยมมา
อืม
<laughs> เตดินไทยไปพ่นสีระดับน้ำ
อ่า จ้า
<laughs> พ่นสีระดับน้ำที่ไหน
ระดับน้ำ
<laughs>
ถึงลงปุ๋ยละ
ลงปุ๋ยละโอ้
โอ้โหมันลงไปเยอะเหมือนกันนะเนาะ
ครับนั่นรถ
ได้เป็นน้ำเลย
รถไอ้คูโบต้าโผล่ละอ้าวปูเท้า
โอ้โห
เอาอาหารนะ ปูเท้า น้ำดื่มเข้ามาแจกเรา เราก็ไปแจกน้ำดื่มเขา
เออ
เอาแจกกันไปแจกกันมาเอา
เอามาเอามาเอามาพามาหาตัวนะ
อ้าวพยาบาลเป็นไงล่ะ
อ๋อ
เห็น บอกว่าอะไรแม่เทียนดินไม่ค่อยดี
อ๋อคือแม่เพียงดินเนี่ย เขายังมีอาการคือนอนหลับวันเว้นวันแล้วก็ยังมีอาการแน่นๆอยู่ก็เลยก็จะไปตรวจสรรพสิทธิ์วันนี้หมอทรวงอกออก
นอน เหมือน เหมือน เหมือน
อืม
พอดี
หายใจไม่อิ่ม
โอ พี ดี ครึ่งเวลา
น่าจะไปตรวจเผื่อมันลงปอดจะได้เอ็กซเรย์ดูหน่อย
ใช่ค่ะ
กับใคร
ประสานเพียงทำแล้วเดี๋ยวเอกพาไป
อ๋อ
กับอาดินนา
เขาสิบห้าวันแล้วนะ
อ่าป้าดินา
พี่ดินาบอกหายใจโล่งดีแล้วปกติแล้วไม่ไป
อ๋อป้าดินาดีละเขาไม่อยากไปโรงพยาบาลหรอกสาธุกบไม่เป็นไรเลยแข็งแรง <laughs>
วันนี้พักผ่อนได้เต็มที่ก็เลยแข็งแรง
อ้าวดี <laughs> นอนอย่างเดียว <laughs> มาตรการหลวงพ่อครับ <laughs> น้ำน้ำลงถึงไหนละพายเรือเข้าไปได้อยู่ ได้สบายนะ หลวงพ่อตันหายแล้วนะครับโควิด
ครับ
มาตรการ <laughs> หลวงพ่อตันหายแล้ว
เครื่อง มันไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวฉีดห้องเสียง
การครับพ่อคมคิด
อะไรนะรถเลยเหรอ
มันแห้งแล้วเดี๋ยวก็
อยู่ตรง
อ่าหลวงพ่อตัน พักอยู่ข้างบนอยู่นะครับ
ฮะอ๋อเมื่อคืนพักข้างบนแต่ว่าจะลงมาล่างแล้ว
กลับมาอ๋อพักข้างบนแล้ว อาการดีหมดแล้วนะครับหายละ
ดีหมดแล้วเออ
อ๋อ โควิดทำให้หลวงพ่อทรมานไหมฮะ ไม่ไม่เป็นไรมากนะฮะ
อ๋อแต่มันหนาวเฉย
มันหนาวเฉยๆไออะไรไม่มี
<laughs> ไอมีไอ
อ๋อ
ไอ เป็นไข้
ไอเป็นไข้กี่วันฮะ
นะ เป็นจริงๆมันแค่ ห้าวันมั้ง
ห้าวันอ๋อ
เออ
ก็หายละ <laughs> ไม่ไม่เป็นคนตกเทรน
รอให้มันแห้งหน่อยแล้วจะฉีดออกยาก
แต่เป็นตอนท้ายได้นี่
เป็นตอนท้ายซะละ
เขาจะเขาจะหายกันหมดแล้ว แต่ต่อ
มันมีรองเท้าใส่ลุยน้ำไหม
หลวงพ่อคมคิดยังไม่เป็นโควิด
ไม่เท้าบูท
ไม่อินเทรนด์เหมือนหลวงพ่อตันซะแล้ว
ไม่เท้านี่แหละครับ
โอเค
เทถักบุญเป็นไข้หวัดนี่
โอเคก็
แต่ว่าดีดีขึ้นมากแล้ว
ติดติดต่อทางไลน์กันเนาะผมก็ว่า ขาดอะไรบ้างจะเอาไปฝากผมว่า ขาดยาอยู่อย่างหนึ่ง ยาคู
ยาคู
ยาเดียวนะยาคูนะ
เลยตอบไปบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีจะจัดไปให้
ขาดยาคู
แต่จริงๆก็ปกติแล้วรอแต่ ตามกำหนดที่
แต่เห็นจริงอยู่ที่ไหนครับตรงนี้อ่ะ
นะครับ
อาการปกติละนอนไม่หลับอ่ะ
แต่นอนไม่หลับเฉย
ตอนเจ็บตอนปวดมุกหมอคำคำไม่ออกเลยนะ
<laughs> ตอนเป็นนะไม่ขำตอนหายแล้วค่อยขำ
ตอนเจ็บตอนปวดมุกหมอคำคำไม่ออก
<laughs> คนมันทุกข์อยู่เนาะขำไม่ออก หลวงพ่อมือมั่นก็เป็นโควิดแต่ว่า ไปอยู่ตรงแพปลา ไม่เห็นมาอ่ะ หายแล้ว ผมไปเจอไม่เห็นมีอาการอะไรหลวงพ่อมือมั่น อาการไม่มีอะไรผมไปเจอบอกว่าไม่เห็นมีอะไรแต่คงจะให้ชัวร์มั้งฮะ ให้ชัวร์ว่าไม่อยากออกมา
ไม่มีอาการอะไรเลยนะ
ก็เลยอยู่นู่น บุ้งกับกระเฉดเป็นหลักเลยนี่
อืม
โหสองอันนี้สุดยอดละ <laughs> หลวงพ่อด่วนต้องกินแต่ผักบุ้ง
นึกถึงไอ้นั่นน่ะไอ้สมัยก่อนไปกู้เรือนะ
ฮะ
สมณเณรเขาดีเขานี่แหละเอาได้อาศัยเก็บผักบุ้ง
<laughs> กระเฉดมันเหนียวไปหน่อย
เมื่อวานมีคนเอา ผ้าห่มมาบริจาคขายวับกันหมดเลยนะเนี่ย
โอ้แปลว่าขาดแคลนนะฮะ
เป็นความขาดแคลนของพวกเรา
มันหนาวอ่ะ
เขาบอกว่าสัปดาห์หน้ามันจะเข้าฤดูหนาวเป็นทางการแล้วนะ
อ๋อเป็นทางการ <laughs> อันนี้ไม่เป็นทางการเหรอ
เป็นทางการเลยสัปดาห์หน้า
สับปะรด ม่อนไปไหน กินข้าวเหรอ ไปกินที่ไหนอ่ะ
กินนั่นแหละครับ
อ๋อเอาชามมาตัก <laughs> ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็ชั้นสาม
อ๋อไม่ไปไหนเลยไม่เห็นหน้าเห็นตาอ๋อ
อ๋อช่วงสองสามวันเมื่อกี้ผมไปในเมืองมาไปบ้านพ่อไปขัดบ้าน
อ๋อเรียบร้อยละ
เสร็จไปสองห้องพอละ ให้แกพออยู่ได้
อ๋อโอ้น้ำท่วมเหมือนกันเหรอ
ที่เหลือ ครับมันมันมันเข้าบ้านมาประมาณ
โอ้บ้านมันต่ำเหรอ
เลยตะตุ่มมานิดนึง
อืม บ้านในเมืองเนี่ยนะฝั่งบาลินเนี่ยนะ
ในเมืองในเมืองคือในเมืองท่านไม่ใช่
อ๋อฝั่ง เออ
ไม่ใช่วาริน ถ้าผมวารินผมจะพูดในวารินในเมืองคือในเมือง
อ๋อ ฝั่งโน้น <laughs>
<laughs> ครับท่าน
เอาดีสาธุ ง่ายแมมอยู่ดีมีแหง เกาลัดไปไหน อ๋อยังอยู่พักอยู่ พักพักอยู่ที่ไหนกัน อ๋ออยู่นี่เองเหรอ อ๋อบ้านลงน้ำลงละ อ้าวสาธุ รอดไม่เป็นโควิดเลย โอ้ดีมาก <laughs> อ้าว <laughs> คือเกาลัด ไม่เป็นโควิดเลยนะเก่งมากเลย ไม่เป็นโควิดเลย <laughs> เก่ง จะไปขัดบ้านเหรอ อ๋อ
พุทโธธัมโมสังโฆ
พอได้แล้วนะโอ้ดี
คงเพลินเมินไปไม่ศรัทธา เธอ มาจะแถลงให้แจ้งใจ เห็นเพียงดอกหญ้า อย่าเดียดฉัน ด้วยค่านั้น
ตักข้าวเหรอ
ตามท่าน
อ๋อไปพ่นสีใช่ไหมท่านไปตักอาหารเดี๋ยวมา <laughs> เห็นว่าไปพ่นแถวโน่นแหละโรงช่างเหรอ ลงปุ๋ย โอ้ไปไกลเลย <laughs> ฮะ
ลืมไมค์ไว้ที่ท่านด้วย
อ๋อไม่ ท่านท่านตักอาหารเดี๋ยวมา เอาอีจะไปไหนไปลอยกระทงที่ไหน อ๋อไปตามไปพ่นสี